อาจารย์แล้วมันมีอีกอันหนึ่งที่มันน่าห่วงคำว่าพุทธานุภาพกับฤทธานุภาพ ถ้าเราให้ความเป็นธรรมน้อง8 ขวบเนี่ยคือเขาไม่เคยพูดเลยนะอาจารย์ แต่คนที่ออกมาพูดเนี่ยดันเป็นพ่อกับแม่เขา
การทำหน้าที่ของน้องในครั้งนี้ในยุคปัจจุบันนี้มันต้องใช้ทั้งพุทธานุภาพและฤทธานุภาพ
และฤทธานุภาพควบคู่กันไป
การเข้าไปสอนในการเชื่อมจิตอันนี้ก็อย่างหนึ่งคือมันมีในพระไตรปิฎก
ทั้งหมดโลกุตรธรรม
เอาไปเทียบเคียงเนี่ยมันจะมีเป็นข้อต่อข้อแต่คำพูดภาษาที่ใช้ไม่ใช่เป็นภาษาที่ยากๆที่มีอยู่ในพระไตรปิฎก
อันเดียวกัน
เปิดศึกรอบด้านไม่มีแผ่วอีกตามเคยค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับเรื่องราวของน้องไนซ์เชื่อมจิตนะคะเด็กชายวัย8ขวบที่อ้างตนว่าเป็นลูกของพระพุทธเจ้ามีพลังสามารถเชื่อมจิตได้ล่าสุดนะคะเพจนิรมิตเทวาจุติของกลุ่มเชื่อมจิตได้มีการเคลื่อนไหวฟาดสื่อไทยนิวส์นะคะเป็นสื่อที่ดีเนี่ยควรจะมีความรับผิดชอบกรณีจากการที่สำนักข่าวไทยนิวส์นะคะรายการสืบเสาะเจาะข่าวค่ะได้มีการนำเสนอประเด็นเกี่ยวกับน้องไนซ์เชื่อมจิตนะคะปมที่พ่อแม่ของเด็กเคยพูดกับสื่อนะคะว่าลูกชายเนี่ยสามารถใช้พุทธานุภาพกับฤทธานุภาพได้พร้อมกับพาดหัวข่าวว่าโป๊ะแม่นกลั่นไนซ์ใช้พุทธานุภาพกับฤทธานุภาพได้เป็นลูกพระพุทธเจ้าซึ่งเรื่องราวที่รายการนำไปเสนอนั้นค่ะก็มีจุดเริ่มต้นนะคะมาจากทางฝั่งของดร.อดิเทพผาทาอาจารย์ประจำหลักสูตรพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาพระไตรปิฎกศึกษาคณะพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่ได้โพสต์ผ่าน Facebook เมื่อวันที่31พฤษภาคมเปิดประเด็นถามว่าพ่อกับแม่น้องพูดว่าน้องต้องใช้พุทธานุภาพและฤทธานุภาพควบคู่กันไปคำถามน้องคือใครทำไมใช้พุทธานุภาพได้จากนั้นก็ได้โพสต์ภาพตราสัญลักษณ์มูลนิธิทนายกองทัพธรรมและได้เขียนข้อความร่ายยาวเกี่ยวกับประเด็นนี้โดยระบุว่าแม่เด็กบอกว่าเด็กใช้พุทธานุภาพกับฤทธานุภาพควบคู่กันไปอดที่จะพูดถึงไม่ได้ผมพยายามที่จะคิดดีกับครอบครัวเชื่อมกล้วยนี้มาหลายวันคือว่าจะไม่พูดถึงละเพราะว่ารู้สึกว่ามันไร้สาระที่จะต้องไปใส่ใจมากมายพยายามหลับตาข้างหนึ่งแล้วลืมตาข้างหนึ่งเพื่อที่จะลืมและก็ไม่ต้องคิดถึงแต่มันก็มีข้อมูลไหลเข้ามาสู่หน้าฟีดของโทรศัพท์อยู่เป็นประจำเลยวันนี้ได้ดูช็อตของยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งที่ท่านสรุปตัดช็อตเด็ดมาลงเอาไว้ซึ่งข้อความมันก็พอเห็นสิ่งที่แม่ของเด็กพูดชัดว่าน้องบอกว่าน้องต้องใช้พุทธานุภาพและฤทธานุภาพควบคู่กันไปซึ่งคำว่าฤทธานุภาพนั้นก็คือน้องสามารถรับรู้วาระจิตของพวกเราซึ่งเรื่องนี้มันมีในพระไตรปิฎกครับผมไม่เถียงคำว่าฤทธานุภาพก็ดีพุทธานุภาพก็ดีมันมีในพระไตรปิฎกค้นหายังไงมันก็เจอแต่ที่คุณจะต้องตอบก็คือพุทธานุภาพหรือฤทธานุภาพนั้นคุณนำมาใช้กับลูกของคุณได้ยังไงเพราะว่าถ้าคุณนำคำว่าพุทธานุภาพมาใช้นี่มันอาจจะมีความหมายไกลๆว่าลูกของคุณเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าหรือไม่เพราะว่าคำคำนี้พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่สามารถนำมาใช้หรือคำคำนี้สามารถนำไปใช้กับพระพุทธเจ้าเท่านั้นคำถามคือแล้วลูกคุณเป็นใครถึงไปใช้คำนั้นได้ อย่าลืมสิครับว่าเฉพาะคนที่เป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้นนะที่สามารถใช้คำว่าพุทธานุภาพเพราะว่านั่นคืออานุภาพของพระพุทธเจ้าอันหนึ่งคำว่าพุทธานุภาพที่ชาวพุทธเรารู้จักกันก็คือเราอ้างอิงหรือว่ากล่าวถึงเฉพาะส่วนที่เราขอบารมีของพระพุทธเจ้ามาปกปักรักษาชาวพุทธเราไม่มีใครใช้พุทธานุภาพเหตุเพราะว่าพวกเราไม่ใช่พระพุทธเจ้านั่นเองผมไม่ได้กล่าวหาครอบครัวคุณเชื่อมกล้วยเลยนะครับแต่ผมพยายามให้สติคุณว่าการที่คุณใช้คำคำนี้ผมคิดไปทางอื่นไม่ได้นอกเสียจากคิดไปว่าคุณกำลังบอกว่าลูกของคุณนั้นเป็นพระพุทธเจ้าหรือไม่หรือเป็นบุตรของพระพุทธเจ้าที่สามารถใช้พุทธานุภาพของเสด็จพ่อที่เป็นพระพุทธเจ้ามาใช้ในทำนองที่ว่าลูกกับพ่อนั้นสามารถใช้อานุภาพของกันและกันได้ผมว่าคำที่เขาใช้นี้คุณหนุ่มน้อยสามารถนำไปเป็นหลักฐานยืนยันในคดีในชั้นศาลได้เลยเพราะว่ามันเป็นคำที่มีลักษณะของการใช้เพื่อมุ่งหมายทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือชักนำให้คนเข้าใจว่าลูกของตนนั้นเป็นสิ่งนั้นจริงๆในความเป็นจริงแล้วในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าของเราที่ทรงมีพระราชโอรสก่อนที่จะเสด็จออกบรรพชาเพื่อแสวงหาทางหลุดพ้นนั้นเมื่อทรงตรัสรู้และพระราหุลก็ได้ออกบวชเป็นสามเณรและเป็นพระภิกษุพระพุทธองค์ก็ไม่เคยอนุญาตให้พระราหุลใช้คำว่าพุทธานุภาพที่เป็นของพระพุทธองค์ได้เลยเพราะพระราหุลเองก็ได้ปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระสาวกรูปอื่นจนสามารถบรรลุธรรมด้วยตัวของท่านเองไม่มีการอ้างอิงอาศัยพุทธานุภาพหรือว่าความเป็นเชื้อสายของพระพุทธเจ้าเลยมาถึงยุคนี้มีพ่อแม่เด็กคนหนึ่งออกมาบอกว่าลูกชายของตนเองสามารถใช้พุทธานุภาพและฤทธานุภาพโดยเฉพาะในเรื่องของการรับรู้วาระจิตของคนอื่นนี่มันคือการใช้เจโตปริยญาณเลยนะครับก็คือญาณที่สามารถดักจิตทายใจหรือรับรู้วาระจิตของผู้อื่นได้อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดและน่าตั้งคำถามว่าลูกของคุณเป็นพระอริยบุคคลหรือไม่ที่สามารถใช้ญาณในระดับนี้ได้ซึ่งอันนี้มันก็เป็นคำถามที่ทุกคนที่เป็นชาวพุทธก็สามารถตั้งคำถามได้เพราะว่าการไปอ้างแบบนี้มันเป็นการอ้างที่บิดเบือนความเป็นจริงในพระไตรปิฎกอย่างชัดเจนเอาละครับนี่คือคำถามครับที่วิญญูชนสามารถออกมาตั้งคำถามได้ซึ่งใครก็ตามที่พูดแบบนี้คุณจำเป็นจะต้องออกมาตอบให้ได้อย่าพูดลอยๆเลยนะครับต่อมาทางสำนักข่าวไทยนิวส์ค่ะรายการสืบเสาะเจาะข่าวรายการเล่าข่าวเชิงสืบสวนเจาะลึกในประเด็นที่เป็นกระแสในโลกโซเชียลนะคะโดยมีคุณกายเอกสิทธิ์และคุณอาร์มชัชวาลค่ะเป็นพิธีกรโดยในรายการนะคะได้ยกเอาประเด็นพุทธานุภาพกับฤทธานุภาพมาขยี้จากกรณีที่ดร.อดิเทพผาทาได้โพสต์ใน Facebook จับโป๊ะพ่อแม่เด็กเชื่อมจิตอวดอ้างพระพุทธเจ้าหรือไม่จากนั้นทางรายการค่ะก็ได้มีการพาย้อนไปฟังคำสัมภาษณ์ของพ่อแม่เด็กเชื่อมจิตที่เคยพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้อย่างเต็มปากเต็มคำโดยแม่นกแม่ของเด็กเชื่อมจิตได้บอกว่าการทำหน้าที่ของน้องในครั้งนี้ในยุคปัจจุบันมันต้องใช้ทั้งพุทธานุภาพและฤทธานุภาพจากนั้นพ่อนกพ่อของเด็กเชื่อมจิตก็ได้พูดเสริมภรรยาว่ามันต้องใช้ควบคู่กันไปและทางแม่นกก็ยังอธิบายขยายต่ออีกว่าทีนี้คำว่าฤทธานุภาพในความหมายของน้องมันคืออะไรก็คือการที่น้องรับรู้สภาวะจิตของพวกเราการเข้าไปสอนโดยการเชื่อมจิตอันนี้ก็อย่างหนึ่งก่อนที่จะบอกว่าทั้งหมดนี้มันมีในพระไตรปิฎกเอาไปเทียบเคียงมันจะมีเป็นข้อต่อข้ออันเดียวกันแต่คำพูดภาษาที่ใช้ไม่ได้เป็นภาษาที่ยากๆที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกแค่นั้นเอง
การทำหน้าที่ของน้องในครั้งนี้ในยุคปัจจุบันนี้ มันต้องใช้ทั้งพุทธานุภาพและฤทธานุภาพ
และฤทธานุภาพควบคู่กันไป
ทีนี้คำว่าฤทธานุภาพเนี่ยในความหมายของน้องเนี่ยคืออะไรก็คือการที่น้องรับรู้สภาวะจิตของพวกเรา การเข้าไปสอนในการเชื่อมจิต อันนี้ก็อย่างหนึ่ง
ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในโลกุตตรธรรม
คือมันมีในพระไตรปิฎกเอาไปเทียบเคียงเนี่ยมันจะมีเป็นข้อต่อข้อ
อันเดียวกัน
แต่คำพูดภาษาที่ใช้ไม่ใช่เป็นภาษาที่ยากๆที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกแค่นั้นเองค่ะ
จากนั้นทางพิธีกรดำเนินรายการอย่างคุณกายค่ะก็ได้ให้ความเห็นว่าค่อนข้างชัดซึ่งต้องบอกว่าตัวผมเองเนี่ยด้อยปัญญาในเรื่องของพระพุทธศาสนาผมเนี่ยคงไม่เก่งกว่าแม่นกหรอกเพราะว่าแม่นกเขาเนี่ยพูดได้อย่างฉะฉานแต่มีอย่างหนึ่งขอให้ความเป็นธรรมไนซ์ครับไนซ์ไม่เคยพูดคำว่าตัวเองใช้พุทธานุภาพหรือฤทธานุภาพได้แต่คนที่พูดยืนยันจากคลิปเมื่อสักครู่ก็คือคุณพ่อและคุณแม่จากนั้นทางรายการค่ะก็ได้ต่อสายโฟนอินไปถึงดร.อดิเทพผาทานะคะโดยดร.อดิเทพค่ะได้บอกว่ามันเป็นเรื่องที่อันตรายมากที่เราเอาสองคำนี้เนี่ยมาใช้กับเด็กซึ่งเป็นคนธรรมดาน้องใช้ทั้งพุทธานุภาพและฤทธานุภาพควบคู่กันไปน้องใช้ได้หรอคำว่าพุทธานุภาพและฤทธานุภาพมันเป็นคำที่ใช้สำหรับพระพุทธเจ้าคนธรรมดาใช้ไม่ได้แล้วถ้าเป็นพระโอรสก็ใช้ไม่ได้พระราหุลก็ไม่ใช้คำว่าพุทธานุภาพเพราะว่าเราทุกคนจะเคารพมากคำว่าพุทธานุภาพมันเป็นคำศัพท์สำหรับใช้อธิบายคุณสมบัติของพระพุทธองค์ว่าทรงมีอานุภาพมากมีฤทธิ์มากก็เป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าคือคุณมาใช้คำนี้คุณกำลังหมายความว่าลูกคุณเป็นพระพุทธเจ้าไหมหรือว่าลูกคุณเนี่ยเป็นลูกของพระพุทธเจ้าจากนั้นค่ะพิธีกรก็ได้ถามนะคะว่าแล้วจากที่ติดตามครอบครัวนี้มาเขามีพฤติกรรมอย่างไรดร.อดิเทพค่ะบอกว่าตนเป็นนักวิชาการหลักของการเป็นนักวิชาการเลยคือยืนยันตามข้อความที่อยู่ในพระไตรปิฎกเป็นหลักกรณีไม่ใช่เด็ก8ขวบกรณีของน้องหญิงที่อ้างพระพุทธเจ้า5พระองค์มันก็ไม่มีในพระไตรปิฎกดังนั้นการอ้างนี้ตั้งคำถามนะเป็นการอ้างเพื่อประโยชน์หรือเปล่าและเป็นการบิดเบือนพระไตรปิฎกทำให้คนอื่นเชื่อมันเป็นผลเสียกับพระพุทธศาสนาจากนั้นก็ได้บอกว่าถ้าเป็นความผิดทางกฎหมายคือนำเข้าข้อมูลเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์แนะนำสำนักพุทธรวบรวมหลักฐานแจ้งความได้เลยซึ่งแน่นอนนะคะว่าหลังจากที่รายการนี้มีการเผยแพร่ออกสู่สาธารณะชาวเน็ตก็ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายค่ะอาทิเรื่องนี้อยู่ที่พ่อกับแม่ของเด็กเป็นตัวการทั้งหมดตัวแม่นี่แหละตัวการใหญ่หลักฐานทุกอย่างก็มาจากคุณแม่นี่แหละจ้าต่อมากันท่านผู้ชมคะทางเพจนิรมิตเทวาจุติได้เคลื่อนไหวโพสต์ฟาดไทยนิวส์ทันทีเลยนะคะว่าควรหาข้อมูลเพื่อให้ได้ความจริงนะคะสื่อที่ดีควรมีความรับผิดชอบหากไม่แน่ใจควรสอบถามให้ชัดเจนก่อนที่จะพูดส่วนเจตนาในการพูดสอบถามอาจารย์น้องไนซ์หรือยังคะพร้อมกับแนบคลิปข่าวดังกล่าวนะคะแล้วก็แปะข้อความว่าฝากถึงผู้ประกาศข่าวหน่อยให้หาข้อมูลมีวาจาออกจากปากเป็นสื่อหัดมีความรับผิดชอบเสียบ้างเมื่อบิดเบือนว่าอาจารย์น้องไนซ์ไม่เคยพูดเรื่องพุทธานุภาพและฤทธานุภาพได้ยินแต่พ่อกับแม่พูดขณะที่คอมเมนต์ใต้โพสต์ค่ะก็มีฝ่ายตรงข้ามเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยนะคะอาทิข่าวในประเทศทุกช่องทุกสื่อนี่เป็นเท็จหมดเลยเหรอทั้งตัดต่อกันแกล้งผู้คุณหมดเลยเหรอซึ่งแอดมินนะคะก็มาตอบกลับค่ะว่าสื่อไม่ใช่ศาลยุติธรรมเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า555จากนั้นค่ะท่านผู้ชมก็มีลูกศิษย์เข้ามาช่วยกันตอบแทนเต็มเลยนะคะอาทิคุณได้ฟังได้เห็นข้อมูลที่เขาเอามาแย้งหรือว่าตอบหรือยังฟังแล้วก็ดูที่เขาตอบด้วยเสพข่าวหรือว่าสื่อเนี่ยต้องดูทั้งสองฝ่ายลองปฏิบัติทำตามมะเริ่มวันที่ 7-14 มิถุนายนนี้เตรียมภาชนะเผื่อเอาไว้รองรับการเชื่อมจิตออนไลน์ 15 มิถุนายนนี้ลองรับพลังงานจากอาจารย์น้องไนซ์ดูก่อนเผื่อว่าจะได้คำตอบในใจที่มีหมื่นล้านคำนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีลูกศิษย์คนอื่นๆนะคะที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นสาธุเป็นกำลังใจให้น้องไนซ์กันแบบ วๆอย่างไรก็ตามกันท่านผู้ชมค่ะจะเห็นได้เลยนะคะว่าแม้จะมีกระแสข่าวมากมายเกี่ยวกับกลุ่มเชื่อมจิตแต่สาวกลูกศิษย์นะคะก็ยังคงเหนียวแน่นเหมือนเดิมจริงๆค่ะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ